คอร์ส Procreate Beginner จะมาเริ่มเรียนรู้แอป Procreate ว่ามันคืออะไรแบบไหน Procreate นะมันทำอะไรได้บ้าง Animation ทำสติกเกอร์ลายได้ draft รูปทำสมุดทำของรวมถึงวาดภาพ เราจะเรียนกันอย่างช้าๆ ย้ำให้ทุกคนเห็นภาพไปพร้อมๆกัน เวลาเข้าไปเนี่ยในแต่ละโพสต์ มันจะมีเป็นคำถาม อยากถามอะไรก็ถามมาเลย แล้วก็มีส่งงานในชั่วโมง แล้วก็ส่งการบ้าน ไม่ต้องตกใจว่าแบบจำไม่ได้ชีวิตนี้ทำไมมันยากขนาดนี้ เดี๋ยวพอใช้จะเข้าใจ กดไปที่ brush ค่ะ มันจะเริ่มด้วยสเก็ตใช่ไหมสเก็ตกลุ่มนี้คืออะไร เหมือนเวลาเราใช้ดินสอ ก็เข้าใจคนที่เป็นมือใหม่ไง อยากจะบอกว่าการ์ตูนสองคนเนี่ยเป็นพื้นฐานในการวาดการ์ตูนได้ดีเลยนะคะ เอาไปใช้ได้ตลอดเลย เราจะมีการลงสีเส้นอย่างง่าย และจะบอกวิธีการใช้จบวันนี้จะมีชีตอันนี้ให้ ไป draft เล่นเลยนะ วาดเลย แล้วก็จะเปลี่ยนทรงผม เปลี่ยนอะไร เปลี่ยนหน้าตาทำได้หมด Copy ช้อนเนี่ยออกมา แล้วก็เลื่อนออกมาก่อน อย่าให้ชิดข้างใดข้างหนึ่ง เผื่อเวลาเราตัดเนี่ยมันจะได้ไม่หายไปนะ กลุ่มของเราค่ะ มันจะมี room ใช่ไหมคะ มี guide มี photo มาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย เราจะเจอลิงก์นะคะ แล้วก็ brush ต่างๆ เราไปที่ brush ก่อนที่แพนพามใช้ประจำค่ะ สำหรับคนที่อยากจะ draft ให้ได้แบบนี้ เทคนิคนี้จะช่วยให้เรานะคะ สามารถวาดภาพคนสัตว์สิ่งของได้หลาย ๆ อย่างเลยค่ะ การวาดเอามาแปะๆบนภาพถ่าย เทคนิคนี้โคตรคุ้มเลยนะ โคตรคุ้มเลยนะ